สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Bank Pii โอ้โหโจนี่ ครับวันนี้ก็จะมาบอกว่าผมจะลงคลิปรับปริญญาเวอร์ชั่น 2 เนื่องจากคนตัดต่อผมอะผิดพลาดรอบที่แล้วคือคำผิดเยอะมากเลยใช่ไหมล่ะเขาก็จะขอแก้ตัวผมก็เลยให้เขาแก้ตัว1คลิปโดยการเอาคนที่ถูก insert ในวันนั้นอะแบบไม่มีคำพูดอะไรแบบแค่เป็นภาพตัดไวๆอะมาสลับกับคนที่ถูกถ่ายไปแล้วก็คือใครที่ได้พูดน้อยๆหรือคนไหนที่ซีนน้อยๆคลิปนี้คุณจะมีซีน เป็นไงก็ถือว่าก็โอเคก็ดีก็ครับไปเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงไป โอเคครับคนต่อไปคนนี้คือแอดมินในพีโก้ผมสวัสดีครับสวัสดีครับอุตส่าห์มาวันก่อนได้ข่าวว่าเมา
<laughs> วันนี้ก็เมา
ไม่ทันวันนี้ก็เมา
วันนี้ก็เมา
สุดยอดจริงๆขอบคุณมากพี่บีอุตส่าห์มาให้นี่เลิศเลิศสีฟ้าเหมือนรู้ว่าผมชอบสีฟ้า
ใช่เหรอ
ดูจากเสื้อป่ะ
ใช่เหรอ
เออยิงชอบสีฟ้าโอเคโอเคผมโคตรงงเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวขอคัดกล้องก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคนต่อไป โอเคจากช่องเบบี้แบมเดี๋ยวไปกด sub ครับไปกด sub ครับนี่มีเพื่อนยูทูบเบอร์มา นี่เห็นนะเบบี้แบมเบบี้แบม ไม่ต้องไปติดตามติดตามเองหวงหยอกหยอกหยอกขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณมากมากนะครับโอเคครับ มาถึงโอ้แม่งวันนี้มีอยู่2คำโอเคครับเดี๋ยวไปเจอคนต่อไปเอาละครับมาถึงคนตนนี้โอ้แม่งงงไปหมดแล้วสวัสดีครับมาจากไหนกัน หอนี้ดีจริงๆไอเต้ชอบไปศรีปทุมอ่ะ ขอบคุณมากๆวันนี้มีเรียนกันไหม เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆตั้งใจเรียนรีบๆกลับไปเรียนด้วยเข้าใจไหมชื่ออะไรครับชื่ออะไร ปายกับ คุณชื่อนี้อ่ะเหมือนวันนี้เราพูดชื่อนี้ไปแล้วปายกับพลอยอวยพรใครไม่รู้อ่ะ ชื่อแบบคู่เลยเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆครับรับของไว้ นี่น่ารักนี่มีแบงค์ร้อยเหน็บด้วยขอบคุณมากๆครับน่ารักที่สุดพี่ยังไม่ใช้ เองไม่ใช้เองเอาไปเปย์คนอื่นหยอกหยอกงกงกงกหยอกพี่เก็บไว้หมดอ่ะวันนี้พี่ได้อะไรพี่เก็บไว้ทุกอย่างเลยดอกไม้ก็เก็บกันชนิดที่ว่าให้แบบแพ้เกสรดอกไม้เลยอ่ะ ครับผมขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันสวัสดีครับชื่ออะไรครับ ใบหมอนบีโก้วะ เอาไม่ใช่ไกลนึกว่าใช่โอเคครับมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้าน
บ้านแถวไหนรู้แล้วบ้าน
อยู่ดอนเมืองค่ะ
อ๋อดอนเมืองขอบคุณมากนะอุตส่าห์มาหา น้ำตาจะไหลมารับไว้ ไม่เป็นไรดีแล้วเรียนหนังสือก่อนเราจะได้จบ นี่ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ให้พี่ด้วย
เหมือนรู้ ใจจริงๆเลยเอาจริงป่ะเขาเข้าไม่ได้ เขาไม่เอาลูกอมเข้าแต่ไม่เป็นไรพี่จะอมก่อนเข้า ขอบคุณมากๆครับใบหมอนเดี๋ยวเราถ่ายรูปกัน ครับเดี๋ยวเราไปเจอ คนต่อไปอีกคนนึงนะสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อแนนค่ะ
แนนมาจากไหน
สวนนันเลยพี่
ฝั่งทนครับฝั่งทนอีกแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับเรียนจบยัง
ยังอยู่ปีหนึ่ง
ตั้งใจเรียนอีกแค่4 ปีดูคลิปพี่ไปเรื่อยๆบันเทิงแต่จะพยายามสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้ดูเยอะๆเอาล่ะขอบคุณมากๆนะครับ น้ำตาจะไหล ไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปกับน้องๆกันเจอกันครับโอเคครับตอนนี้เราก็ย้ายโลลงมาข้างล่างและนี่ก็คือน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่อโจครับชื่อเล่น
น้องชื่อโจมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนอร์ทกรุงเทพครับ
น็อตก็ไก่ก็ ขอบคุณมากๆน้องอุตส่าห์มาหาขอบคุณมากจริงๆมากับเพื่อนๆเขา
ใช่ครับ
ก็ขอบคุณมากอยู่ปีอะไรแล้วครับ
ปีหนึ่งครับเพิ่งเข้า
สู้ๆ4 ปีมีอะไรเยอะตั้งใจอดทนจบแน่นอนสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เสมอขอบคุณที่ support ครับขอบคุณมากๆครับ นี่ มาถ่ายด้วยมาถ่ายด้วยกัน เรามาจากไหนกันเนี่ย เอาสีปทุมไม่ไกลไม่ไกลชื่ออะไรกันครับ พลอยกับปายอ๋อตังนึกว่าพลอยกับปายแล้วคือถ้าพลอยกับปายนี่คือฮามากโอเคครับน้องก็ ขอบคุณมากอยู่ปีอะไรกันแล้ว แต่มีเรียนกันไหมนะ
มีตอนบ่าย
สู้ๆนะครับขอบคุณที่อุตส่าห์ สละเวลามาหาพี่ น้ำตาจะไหลมารับไว้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับก็ตั้งใจเรียนนะลูก ใครอยากดู warp นะคือผมบอกเลยผมไม่แจก warp เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไปในเมนต์ไว้และให้ทุกคนไปดูหน้าตัวเองใครอยากจะแจก warp ก็จำวินาทีตรงนั้นแล้วก็พิมพ์ IG ตัวเองลงไปนี่แหละครับ เป็นวิธีของผม อยากได้ของดีต้อง ตั้งใจหาเองขอบคุณมากๆนะครับชื่ออะไรกัน
ชื่อพิมพ์ค่ะ
สู้ๆขอบคุณมากอุตส่าห์มาเรา KU7 ที่2 ปี ใกล้แล้วใกล้แล้วสู้ๆครับเรียนคณะอะไรกัน
ประมงค่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจเจอกันมารับของไว้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับมา ขอบคุณมากๆนะ โอ้ย ว้าโอเคครับทุกคนเป็นไงหลังจากที่ได้ดูกันไปแล้วผมบอกเลยว่า คลิปนี้ผมไม่เช็คฟุตเลยผมให้คนตัดต่อเนี่ยจัดการ manage เองทุกอย่างก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แต่ที่สำคัญจะบอกอีกครั้งว่า ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ช่วยดูคอย support ผมเหมือนเดิมไม่มีคำพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะที่ยังไม่เรียนจบ ก็สู้ๆตั้งใจเรียนพี่เป็นกำลังใจให้เสมอใครที่ชอบขอพรเวลาเรียนเนี้ยขอพรพี่อาจจะทำให้น้องเรียนไม่ได้เรียนเก่งขึ้นหรอกแต่น้องก็ต้องอ่านหนังสือเองด้วยแต่สิ่งที่พี่ขอได้ก็ขอให้น้องอ่านหนังสือตรงไหนตรงนั้นก็ออกสอบ และส่วนใครที่กำลังจะเรียนจบผมรู้นะว่าทุกคนเหนื่อยก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆอีกนิดเดียวคุณก็จะจบแล้วส่วนใครที่เรียนจบแล้วผมจะบอกให้ว่าการเรียนจบเนี่ยมันไม่ใช่ความสำเร็จในชีวิตนะมันคือจุดเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเว้ยมันจะเป็นการที่เราได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จริงอะมันได้ออกมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ก็ใครที่เรียนจบแล้วแล้วดูคลิปผมก็ตั้งใจทำงานครับแล้วผมขอสัญญาว่าผมจะตั้งใจทำคลิปทำคอนเทนต์ดีๆไม่ว่าจะช่องตัวเองช่องเก๋ช่องซุงผมจะทำให้มันสนุกสุดเหวี่ยงไปเลยคอย support กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยแต่ถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาผมจะได้รู้ก็ ใครที่ทนดูจนจบก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่มาแล้วไม่ได้มาก็ขอบคุณเหมือนกัน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย